สวัสดีพี่น้องหมูทองชาแนลสวัสดีพี่น้องฝั่งลาวเมียนมากัมพูชามาเลเซียสวัสดีทุกประเทศนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าช่องหมูทองเช่นเคยวันนี้พามาเที่ยวที่เมืองพัทยาครับ มา เที่ยวกันที่เมืองพัทยานะครับ ตรงนี้ก็คือ ริมทะเล ครับริมทะเลตลาดลานโพนาเกลือครับตลาดลานโพนาเกลือครับก็พามา เที่ยวชมสวนหย่อม ที่ให้นั่งพักผ่อน ชายทะเลกันนะครับ ก็สวยงามเลยครับล็อกทางเดินก็ทำสวยเลยนะครับ เป็นสีฟ้าขอบสีขาวนะครับแล้วก็มีร่มไม้ให้พักผ่อนกันสบายๆเลย นะครับก็มานั่งรับลมชมวิวกันที่นี่ได้เนาะครับไม่ว่าจะเป็นกลางคืนหรือกลางวันก็เปิดให้ มา ชมมาเที่ยวกันได้ ตามสบายนะครับเดินมาทางนี้นะครับมาทางนี้มานี่เลยมาทางนี้ตากล้องก็เป็นตากล้องมือใหม่นะครับมือใหม่ นะครับมือใหม่ ทางนี้ก็เป็นทางพนักงานของ ของ เขาดูแลสวนหย่อมนะเขาดูแลสวนหย่อมอยู่ครับเขาทำสวยงามเลยนะครับฝีไม้ลายมือสวยมากนะครับแล้วก็สะอาดสะอ้านเลยนะครับด้านโน้นก็จะเป็น ถนนเนาะครับถนน เป็น ทางเข้าตลาดตลาดลานโพนาเกลือนะครับตลาดลานโพนาเกลือ นะครับเดี๋ยวก็จะพาเดินชมใน ลาน ที่พักผ่อนตรงนี้ก่อนนะครับที่จริงถ้ามาตอนเย็นๆก็น่าจะสบายเลยนะครับสบายลมเย็นนะตอนนี้อากาศก็แสงแดดร้อนครับแสงแดดร้อนมากนะครับก็ พามาเอาบรรยากาศ เริ่มต้นก่อนนะครับเริ่มต้นก่อน เดี๋ยวก็จะพาเดินชมไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ ทุกซุ้มเลยนะเขามีซุ้มที่ที่นั่งอย่างนี้เลยนะครับซุ้มที่นั่งเดี๋ยวเดี๋ยวหันมาทางนี้นะหันมาทางนี้หน่อยนะโทษครับเหยียดหญ้าเขาหน่อยโทษเด้อครับ <laughs> ครับนี่เลยนะครับก็จะมานั่งอุ้ยพักผ่อนสบายมากเลย นะนี่ครับร่มไม้ ครับเขียว สบายอากาศลมพัดเย็นสบายเลยนะครับ ก็ตากล้องก็ยังยังใหม่อยู่นะครับยังวัดระยะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ นะ ก็มีต้นไม้หลาย หลายชนิดเลยหลายชนิดเลย แต่ละต้นหมูทองก็ไม่ค่อยรู้นี่เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ ยุงดอกสวยมากนะ อ่าเวลาเป็นดอกดอกจะสวยมากเลย นะครับมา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 ทางนี้ หาตากล้องมามาตามมา มาทางนี้เลย เดี๋ยว นี้นี่ขับรถเข้ามาโน่นนะ มา เข้าไปจอดลานจอดรถก็อยู่ด้านโน้นนะครับเป็นทางเข้ามานะครับทางเข้า ครับ ตากล้องก็มามามาตามมา ตามมาเดี๋ยวจะไปพาไปชมที่ออกกำลังกายเนาะฟิตเนส ที่ฟิตเนสเป็นลานเล่น บาสได้เลยครับ มี สวนให้ออกกำลังกาย ก็ มาตลาดก็ ไม่เสียฟรีนะครับมีที่พักผ่อน ก็จะเป็น ต้นไม้ก็ปลูกไว้สวยงามเลยสวยงาม ก็มาเดิน เดี๋ยวเข้า ตลาด มาชม ครับที่เขาทำสวยงามเลย เดินก็เป็นสีฟ้า สองข้างก็เป็นสีขาวสวยงามสวยงามเลยครับก็มีน้องๆหนูๆพี่ๆน้าๆอาก็เข้ามาพักผ่อนกันเยอะแยะนะครับเยอะแยะเลย นะครับ นี่คือไอ้นี่เป็นต้นอะไรผมก็ไม่แน่ใจเนาะเนี่ยเพราะผมก็ไม่ไม่ค่อยมีความรู้ทางทางด้านต้นไม้นะครับ สวยเลยครับสวยมากเลยนะครับ เขาตกแต่งไว้สวยเลยนะครับ มา มาทางนี้เลยมาเลยมา ดู สถานที่ฟิตเนสนะครับ มาฟิตเนสได้ที่นี่ ก็ ก็เป็นหญ้า หญ้าไม่แน่ใจนะ ก็จะ เป็นต้นไม้นะครับเป็นต้นไม้ครับเป็น ที่ นั่งเป็นซุ้มนั่งก็สบายเลยนะครับ อากาศเย็นๆมานั่ง ได้เลย เข้าไปเที่ยวข้างในกันนะเดี๋ยวจะพาพี่ๆน้องไปชมดูข้างในกันว่าริมทะเลดูอีก นะครับพาพี่พาน้องออกมาบนนี้เป็นลานลานกว้างเลยนะให้เราขึ้นมาเดินได้ตอนเย็นครับมาชม เรือชมน้ำทะเลหรือมารับลมกันได้สบายๆตรงนี้เลยนะครับตามมาเลยตากล้อง ตรงนี้มา อ่า ครับมีลานให้เล่นเยอะแยะเลยเห็นไหมตรงนี้ก็เป็น ปั่นจักรยานขึ้นมาปุ๊บ ขึ้นมาอยู่อยู่บนนี้ได้นะครับแล้วก็ มาตรงนี้ ลงมาด้านนี้ก็ลงไปเลยแล้วก็วิ่งยาวนะครับ มีครบถ้วนเลยนะครับ มาตลาด ลานโพหรือตลาด นะครับ เสีย ไม่เสียฟรีนะครับไม่เสียฟรีมีทั้งสวนหย่อมให้นั่งพักผ่อน สบายๆในร่มเนาะครับรับลมชมวิวได้แล้วออกมาข้างนอก ตอนเย็นมาจะมาเล่น อะไร เขามีลานให้ออกกำลังกายตรงนี้ก็จะเป็น ลานปั่นจักรยานนะ น่าจะจะใช่ เขาเรียกว่าอะไรผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน เป็นกีฬา อีก ประเภทนึงนะครับ พอ แต่ก็เข้าไปพักที่ศาลาได้ศาลาก็มีให้เราเป็นศาลาที่ ขึ้นเรือนะครับ เดี๋ยว ก็มองเห็น